ก็กราบสวัสดีกับคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมชาลีหกเดี๋ยววันนี้เราก็จะมาเล่น AR 57 กระสุนฝ่ายกันนะทุกคนเนื่องจากว่ามีน้องคนหนึ่งคอมานะครับก็ได้ทุกคนจัดไปกระสุนฝ่ายนี่ผมมีไม่ค่อยเยอะนะอาจจะเล่นได้แค่ สองสามตา ก็ไปดูนะครับว่ามันจะเป็นกระสุนยางหรือเปล่าหากคุณลองมองหาร้านเติมเกมคุณภาพผมแนะนำ ZGoldTH เติมได้ทั้งเกมมือถือและ พี ซี ไม่ว่าจะเป็น Arena Breakout อาร์ วี Free Fire พับ จี Mobile หรือ Valorant และสามารถเติมเองได้ในเว็บด้วยระบบอัตโนมัติเพียงแค่ใช้ Use ไอ ดี และอย่าลืมไปเติมกันเยอะๆนะครับที่เพจ ZGoldTH ลิงก์อยู่ใต้คลิป โอเคครับ ต้องระวังให้ดีนะครับ ช่องเขานี่ sniper เยอะมากเลยนะ เพราะว่าส่วนตัวก็ชอบเล่น sniper เหมือนกัน แต่ว่าก็ไม่ค่อยมาช่องเขาหรอก แต่ก็ขึ้นชื่อแล้ว ช่องเขามันโคตร sniper เออพูดอะไรวกไปวนมากับ sniper sniper อยู่เนี่ย <laughs> ใจดอน ต้องระวังให้ดีครับ จุดเกิดมันจะมีอยู่ข้างหน้าครับ ทิศร้อยห้าสิบเนี่ย อาจจะมีที่หนึ่งเกิดอยู่ แต่เราก็ต้องระวังครับ อันนี้บอทโอนผมแต่งมาไม่ค่อยแพงเท่าไหร่นะ ประมาณแปดเก้าหมื่นนี่แหละสำหรับ AR 57 กระบอกนี้ <coughs> ดูแล้วไม่น่ามีอะไรคนแล้วก็โดดลงมาเมื่อกี้มันปวดขาเฉยเลยเหี้ย <coughs> เพื่อนเราเบอร์สามไปนู้นละฝั่งนู้นก็มีเกิดนะครับ แถวเขาโค้งอะแต่ไม่รู้ตานี้กดเกิดหรือเปล่าอีลิ้นพันกันอย่างวะตานี้ต้องระวังให้ดีหึเอ้า เอ้าเพื่อนตายเพื่อนตายตอนไหนวะ
ไม่แน่จริงอยู่แล้ว
ชิบหายแล้วเฮียสไนใหญ่เพื่อนบอกว่าสไนใหญ่ใจเย็นนะคน เฮ้ย เฮ้ย ได้ยินเสียงแล้ว เหมือนจะเป็น เฮดโฟ หรือเปล่า เสียงแบบนั้น ไอ้บอทตัวเมื่อกี้ตายแล้วทุกคนเฮ้ย <coughs> ไม่รู้ตีเต็มหรือเปล่านะ ด้วยก็เฮ้ย sniper อืม ตาย ตายไปหนึ่งนอนลองข้างหน้า มีแน่ กี่ตัวไม่รู้ เอาระเบิดไปก่อน ใจเย็น ไม่ได้เล่นนานทุกคนใจเย็น เดี๋ยวเดี๋ยวดีกระสุนฟังเสียง ผมใช้แม็กห้าสิบสองแม็กเลยนะ มีคลื่นมาแล้วทุกคนข้างหน้า เอ้ยไม่ใช่ ไอ้นี่แม็กสามสิบนะว่ะ แม็กแดง ผมลืมไป ใจเย็น ติมบ้างทุกคน ไม่จำเป็นต้องวิ่งบวกมาก เหมือนรู้อะเฮ้ย มือลั่นอะ เฮ้ยปาระเบิดมา นิ่งไว้ทุกคนนิ่งไว้ เสียงแจ๊บแป๊บโฮนี่มาเลยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว สามสิบนัด กระสุนไฟน่าจะเอาลง มาดิเฮ้ยเส้นหก โอ้โหกูยอมเลย ถ้าเราวิ่งทันเนี่ยอาจจะได้ศพอยู่นะทุกคนนะ เฮ้ย อันนั้นนั่น อืมอืมอืมเชี่ยไม่ ไม่ตาย อืม กระสุนมันยางวะทุกคน ผมยิงเซตหกไปเยอะอยู่นะตามเมื่อกี้แม่งไม่ตายเฮ้ย ปาระเบิด ระเบิดควันแล้วมันมีกี่ตัววะ เนี่ยขอเทสระบบไป ขออนุญาต มันไปไหนของมันว่าไวชิบหายเนี่ย ทุกคนมันเหมือนมีไม่ใช่หายตัวหรือว่ามันไปตามสโมกแล้วเมื่อกี้ เนี่ยผมก็มองอยู่นะ มันไวขนาดนั้นเลยวะ บอทเฮ้ยอืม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 ตายไหมวะไอ้เหี้ย มันไกลมากเลยนะ ไม่รู้ตายเปล่า ยิงโดนขาเราด้วยทุกคน เงียบมันตายอีก เสร็จเลย หาย มาสี่เหลือสอง จุดจุดนี้ เรียบร้อย ตายอีกแล้ว มาสี่เหลือสอง ทางซ้ายก็มีนะเนี่ย ไอ้เหี้ย ทางขวาไม่รู้ตายยังทุกคน ซ้ายก็มีขวาก็มี เดี๋ยวเติมกระสุนก่อนให้เต็มนี่กระสุนจะจะหมดแล้วนะ ตังผมก็จะหมดแล้วด้วยในการซื้อกระสุนเนี่ย เราเล่นซ้ายก่อนแล้วกันทุกคน ขวาไม่น่ากล้ามาแล้วมั้ง ไม่รู้ว่ามีกี่ตัวนะครับนั่นบอทอันนั้นก็บอท ต้องผมมองจอ iPad ใกล้มากตอนนี้ นั่นนั้น อืมเพลินเลยนะเพลินเลยนะ เข้าไปที่โกกหูไปเลยวันนี้ นี่ว่าตอนนั้นอะ ขออนุญาต ต้องระวังก่อนฝั่งนั้นเป็นสไนด์อะเฮ้ยมีเสียงข้างหน้าวะ คนหรือเปล่า โอเคบอท ผมไม่รู้ว่ามันตายหรือยังคนฝั่งนั้นผมไม่กล้าเก็บของมันเผื่อมันอ้อมมา โหของเพื่อนหมดเลยวะ ไอ้เหี้ยไปดีกว่า เอาแค่นี้แล้วกันทุกคน เอาแค่ปืนแล้วก็หลีกมานะว่าหลีกอาจจะมีกระสุนอยู่ก็ได้ เช็คเช็คไม่มีเช็คไม่มีทุกคน ตรงข้าม ดูดีครับ ลองเขามันไกลนะ อาจจะโดนมัน sniper ลอยหัวก็ได้ <laughs> อ้าวอันนี้ตัวแรกวะตัวแรกที่เรายิงเปล่า อ่ะฮะ มีอีกเปล่า ตอนนั้นบอทโอเค เดี๋ยวตรงนี้มีศพ อืมสองศพสามศพ สี่ศพนะทุกคนตรงนี้ นี่ผมรู้สึกว่าผมจะอิ่มว่ะ ขออนุญาตดูก่อนนะ ดูรอบๆทุกคนก่อนเก็บของนะ ไอ้บอทวิ่งเจอคนหรือเปล่า ถ้าร้องหนึ่งจะแปลถึงจะแปลว่าเจอคนก่อน หนึ่งขอดูของอืม โอเคพอใช้ได้อยู่นะครับ ในยังไม่ผ่านการเข้าไปฟงเข้าไปฟาร์มอะไรพวกนี้ มาถึงเหมือนบวกกันเลยว่ะ อะไรมันจะเลือดร้อนขนาดวะ ขออนุญาตเก็บของสักครู่หนึ่งก่อน แล้วของพวกนี้น่าจะเยอะว่ะแล้วกูทิ้งแม็กทำไมวะเมื่อกี้ เดี๋ยวเดี๋ยวนะ มาเก็บ magazine ด้วยดิ magazine อืม มันเป็นของฝ่ายนะกระสุนสามอีก ไม่เป็นไรทุกคน ก็ถือว่าได้พอประทังชีวิตนะทุกคนนะ วันนี้ศพค่อนข้างเยอะนะแต่ผมขอเก็บของแป๊บนึง
ว้าว
เออแล้วก็เหมือนจะมีคนดูผมขอด้วยนะว่า ขอที่เจ็ดแล้วก็ปืน เอช โฟร์ เอ็ม เก้าเก้าห้า ในโหมดโซโล่ทุกคน เฮ้ย เดี๋ยวแป๊บนึง เอาเถอะ ใครมันมาสะกิดหู ใครมันมาสะกิดหูน้อง นู่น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  อืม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 ตายแล้ว โอ้ยโดนขนาดไม่ยังวิ่งได้อืมเรียบร้อย สวยเอาเป็นว่าถ้าเกิด คลิปนี้นะคนถึงหนึ่งร้อยไลค์เนี่ยเดี๋ยวผมจะเล่น ที เจ็ด แล้วก็ เอ็ม เก้าเก้าห้า เอ้ยปืน เอช โฟร์ เอ็ม เก้าเก้าห้า นะคนนะในโหมดโซโล่คือมีน้องมาขอแหละก็ เดี๋ยวจัดให้ครับถ้าเกิดคลิปนี้ถึงหนึ่งร้อยไลค์นะถ้าเกิดใครอยากดูก็ ช่วยกันกดไลค์ครับ เฮ้ยเซตดีเลยนะเนี่ยเซตห้าป่ะนั่นหมวกมิกกี้เมาส์ทุกคนโอ้โหของเพื่อนกูทั้งนั้นเลยไอ้เหี้ย ชิบหาย ของเต็มเป่าเลย ดูมัน ปาด <laughs> อุตส่าห์ดีใจนี่เฮ้ย อะไรวะ เบิร์ดเช็คไปก่อนนี่ อื้อหือมึงนี่นะ เฮีย ยิงแม่ง โอ้โห ขออนุญาตดูของอีกทีหนึ่ง อุตส่าห์ดีใจไม่ อุตส่าห์ดีใจว่าเห็นเนี่ย อาร์ พี เค สลับเอาปืนฝ่ายออกแล้วกัน ปืนหมานะวันปืนฝ่ายบอกเนี่ยมันไม่ดีมัน <coughs> แต่ก็โอ้ย เป็นเวกเตอร์อีก เอาละ เก็บของอีกแล้วแค่นี้ก็เต็มแล้วเนี่ย แค่นี้ก็เต็มแล้วเนี่ย นี่ก็ส่วน บี พี แล้วกัน เอาเป็นว่าโอ้โห ยาเต็มซะด้วย กระสุนสามไม่ใช่กระสุนสามยิงเสียห้าเนี่ย ไอ้นี่มันต้องไม่ระวังตัวขนาดไหนวะ นี่แก้ปวดออกมา โอเคมาเลยกัน ตานี้ออกเท่าไหร่วะเนี่ยกู สำหรับด่านช่องเขานี่ก็สามารถทำฟาร์มได้อยู่เนาะนะแม่งของก็ไม่ได้แย่สักเท่าไหร่หรอก อยู่ที่ดวงนั่นแหละเหมือนตาแรกเจอเส้นหกแต่เราไม่สามารถจัดการเขาได้ ด้วยกระสุนยางของเรานะ มันเป็นกระสุนฝ่ายแล้วคนจะก็หวังอะไรไม่ได้มากหรอก แต่ก็ดีแหละมันเป็นของฟรี ก็ถือว่าได้ประหยัดก็แล้วกันตานี้เราก็ออกสี่แสนสี่ ก็ น่าจะพอแค่นี้แล้วคนนะเพราะผมไม่มีตังค์ซื้อแล้วกระสุนอะ ตังค์ผมมันหมดแล้ว ตังค์ฝ่ายหรือว่าผมต้องไปเล่นโหมดฝ่ายบ้างวะทุกคนอยากเล่นอยากดูไหมโหมดฝ่าย อยากดูโหมดฝ่ายหรือว่าอยากดูไอ้ ไนท์โหมดโซโล่ ก็ช่วยพิมพ์คอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายทุกคน